สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ก็ เมื่อวานนี้หลังจากที่ลงในส่วนของราคาหัวมันสดไปนะครับก็มีท่านผู้ชมนะครับ inbox มา อยากให้ลงในส่วนของราคามันเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตในส่วนของราคามันเส้นวันนี้นะครับในช่วงประมาณกลางเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งใน 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาราคามันเส้นไต่ลำดับขึ้นมานะครับแต่ละในช่วงวันนี้สัปดาห์นี้เมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วก็เริ่มที่จะมีการย่อตัวนะครับมีการย่อตัวปรับฐานนะครับหลังจากที่ขึ้นมาแรงประมาณ 30-40 สตางค์ต่อกิโลกรัม จาก7บาทกว่าตอนนี้เป็น8บาทกว่านะครับ ก็ลุ้นว่าจะแตะ9บาทแต่ว่าราคาล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้มีการปรับตัวลงเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลราคาล่าสุดกันนะครับว่า ตอนนี้ราคาเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ส.เกษตรวันหยุดนะครับได้รับการสนับสนุนจากสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับ หรือว่าฮอร์โมนนะครับ ใช้ฉีดโดยเฉพาะมันสำปะหลังนะครับใช้ควบคู่กับธาตุอาหารหลักนะครับเร่งการเจริญเติบโตในช่วงที่เราต้องการให้มัน เจริญเติบโตเพื่อที่จะคลุมหญ้าได้นะครับฉีดได้ตั้งแต่มัน1เดือนขึ้นไปก็คือมันเริ่มแตกใบก็ฉีดได้นะครับก็ทดลองใช้มาแล้วเห็นผลนะครับก็ท่านผู้ชมที่สนใจก็สั่งซื้อตามนี้นะครับหรือว่าจะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็เบอร์โทรตรงนี้นะครับก็ขอบคุณสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับที่ให้การสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคามันเส้นอัปเดตล่าสุดวันนี้นะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับที่เผยแพร่ข้อมูลและส.เกษตรวันหยุดนำมาแชร์ต่อนะครับ มาดูราคาวันนี้นะครับ แล้วก็ให้เทียบกับราคาในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับราคาโกดังที่ลพบุรีนะครับ8บาท30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของมันเส้น ราคาเทียบกับวันก่อนนะครับก็ยังคงที่นะครับ ในส่วนของจังหวัดลพบุรีนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับ8บาท30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาเทียบกับเมื่อวานนี้ก็ยังคงที่นะครับก็คือ8บาท30นะครับ ราคาที่โกดังท่าเรือนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ8บาท30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเทียบกับวันก่อนก็คือ ปรับตัวลดลงมา10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเป็นการปรับตัวลงหลังจากที่ขึ้นมาประมาณ 40-50 สตางค์ต่อกิโลกรัมในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นครหลวงนะครับโกดังอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ราคาล่าสุดวันนี้อยู่ที่8บาท40ถึง8บาท60นะครับ ขออภัยนะครับราคาสลับกันนะ8บาท40ถึง8บาท50นะครับซึ่งเป็นราคาวันก่อน8บาท40ถึง8บาท60ก็คือย่อตัวลงมา10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของนครหลวงพระนครศรีอยุธยานะสลับกันนะครับท่านผู้ชมช่องนี้จะเป็นช่องราคาวันก่อนส่วนช่องนี้จะเป็นช่องราคาวันนี้นะครับ ราคาอัปเดตวันนี้ ที่บางไทรนะครับโกดังที่บางไทร8.40 บาทถึง8.55 บาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของราคาล่าสุดนะครับ8.40 บาทถึง8.55 บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ราคาเปรียบเทียบกับราคาวันก่อนนะครับ8.50 บาทถึง8.60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็คือมีการย่อตัวลงมา10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ไปดูที่โกดังบางประกงนะครับบางปะกงนะครับขออภัยสะกดผิดนะไม่มีรอเรือนะครับบางปะกง ราคาล่าสุดนะครับ8.50 บาทถึง8.60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ราคาวันก่อนอยู่ที่8.60 บาทต่อกิโลกรัมภาพรวมราคาเฉลี่ยถอยลงมาประมาณ10 สตางค์นะครับในช่วงวันนี้นะครับเมื่อเทียบกับวันก่อนนะครับ เลือดโกดังที่เนินหินนะครับโกดังที่เนินหิน8.50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับถ้าเทียบกับวันก่อนก็คือ ราคาปรับตัวลงมา10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ โกดังที่ชลบุรีนะครับ8.50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้นะครับแล้วก็ เทียบกับวันก่อนที่ราคาที่8.50 บาทถึง8.60 บาทภาพรวมก็ ปรับตัวลดลงมาประมาณ10 สตางค์นะครับภาพรวมในส่วนของมันเส้นนะครับนี่คืออัปเดตข้อมูลในวันจันทร์ที่11นะครับท่านผู้ชมวันจันทร์ที่11มีนาคมแล้วก็เทียบกับในช่วงวันศุกร์ที่8มีนาคมนะครับซึ่งราคามีการย่อตัวลงมาประมาณโดยเฉลี่ย10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาแรงพอสมควรนะครับจาก7บาทกว่าถึง8บาทนิดๆนะครับก็ตอนนี้ก็ ย่อ ตอนแรกก็ลุ้นว่าจะไปถึง9บาทไหมนะครับตอนนี้ก็ราคาก็ย่อกลับลงมาอีกนะครับ ลงมาเฉลี่ยประมาณ10 สตางค์นะครับในส่วนของมันเส้น ซึ่งในช่วงนี้หัวมันสดหลายพื้นที่ราคาเริ่มที่จะลดลงนะครับ ก็ลดลงค่อนข้างจะแรงนะครับเนื่องจากโรงแป้งมีมันเข้าเยอะซึ่งท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ inbox มาแจ้งนะครับว่ามีมันต่างประเทศเข้ามาเยอะนะครับส่งผลทำให้ในส่วนของ ราคามันสำปะหลังช่วงนี้ลงแรงนะครับไม่ใช่มันออกเยอะนะครับในช่วงนี้ ซึ่งก็ส.เกษตรวันหยุดนะครับในส่วนของการวิเคราะห์ราคามันนะครับเรามีฐานของส.ลานมันนึงมีทั้งหมด3สาขานะครับส.ลานมันก็ทำทั้ง รับซื้อทั้งหัวมันสดแล้วก็ทำทั้งมันเส้นหรือว่ามันแห้งนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการอัปเดตแล้วก็เช็คราคานะครับซึ่งช่วงนี้ก็พบว่า เวลาไปส่งมันที่โรงแป้งนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวอุดรแถวขอนแก่นแถวกาฬสินธุ์แถวสกลนครนะครับหรือแม้แต่ชัยภูมิเนี่ย หรือโคราชก็แล้วแต่นะครับในส่วนของคิวที่ไปส่งค่อนข้างจะติดเยอะนะครับก็หมายความว่า ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นมันที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นมันที่ ที่ออกเยอะจริงๆนะครับ ช่วงนี้ที่บอกว่าออกเยอะเพราะว่าที่ลาน มีลาน3สาขารับซื้อมันช่วงนี้ปกติจะไม่เยอะเท่านี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือออกวันละ 2-3 พ่วงนะครับ ก็แสดงว่าช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรก็ขุดมันกันเยอะจริงๆ ก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุมาจากไหน อาจจะมีสาเหตุมาจากในส่วนที่ท่านผู้ชม inbox มานะครับคือในเรื่องของการนำมันเข้าจากต่างประเทศนะครับ จากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นกัมพูเดียนะครับ หรือว่ากัมพูชานะครับ แล้วก็สปป.ลาวนะครับ ส่งผลทำให้โรงแป้งเนี่ยรับมันในพื้นที่น้อย ก็ทำให้ รถที่ไปส่งมันที่โรงแป้งก็ติดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันในช่วงนี้ที่เช็คข้อมูลจากลานหลายๆลานก็มันออกเยอะนะครับมันออกเยอะ ก็มีลานเครือข่าย ปกติสอลานมันจะมีลานเครือข่ายอยู่เยอะนะครับ ก็จะมีการเช็คข้อมูลแล้วก็อัปเดตนะครับ เป็นข้อมูลวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ทั้งทางโซเชียลมีเดียที่เป็น YouTube นะครับ ช่องหลัก YouTube ส.เกษตรวันหยุดนะครับ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งที่กำลังมาแรงก็คือในเรื่อง Facebook นะครับ ก็เพิ่งเร่งทำในส่วนของ Facebook มาประมาณ 1 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ยอดผู้ติดตามหมื่นกว่านะครับ ส่วน YouTube ก็ก้าวเข้าสู่ แสนที่2ครับ ก็ลุ้นในสิ้นเดือนนี้น่าจะประมาณ 160,000 170,000นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ในส่วนของสารประสิทธิภาพ สารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่หรือว่าฮอร์โมนเสริมนะครับ ฝากไว้นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ปลูกมันนะครับ ฉีด 7 วันเขียวขึ้นทันตาเห็นนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ